โหมดเยอะนะครับ โหมดจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เป็นร้อยโหมดนะครับ แล้วก็จะมีจานสีให้ผสมได้อีกนะครับ ซึ่งมันอิสระมากๆเลยครับ คืออันนี้เป็นตัวท็อปที่มีตอนนี้เลยนะครับ อันที่มีดอกจันเนี่ยนะครับ ที่กระพริบตามเสียง แต่ตัวของ Dazzle RGB สามารถโซนนี้เอา Effect นี้ โซนนี้เอา Effect นี้ มันสามารถแยก Effect แต่ละโซนได้เลยนะครับ
Pain's an old friend. Dormammu, I come to bargain. Dormammu! Dormammu! Dormammu!
แล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ไฟ 5 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ ก็คือสามารถใช้กับพวกไฟเส้น Neon Flex สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัว controller ของ Dazzle RGB นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น controller สำหรับคุมไฟ ARGB นะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ล้ำมากๆเลยนะครับ ทำอะไรได้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่อง controller กันนะครับ ตัวนี้นะครับของ Dazzle RGB ก็จะมี QR code นะครับ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ใช้ได้ทั้งiOS แล้วก็ Android นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ 3 pin นะครับ มี 2 หัวนะครับ มี Output ออกมา 2 หัวนะครับ สามารถเสียบขนานกันไปได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ไฟ 5 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ ก็คือสามารถใช้กับพวกไฟเส้น Neon Flex อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นหัวตัวนี้นะครับ หัว 3 pin อันนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ ตั้งแต่แรงดัน 5 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความล้ำกันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ controller ของ Dazzle RGB นะครับ ก็สามารถสั่งได้ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ หรือจะสั่งทาง Line ID หรือจะสั่งทาง Shopee Lazada ตามลิงก์ข้างล่างก็ได้นะครับ ทีนี้ตัว Dazzle RGB ก็สามารถที่จะใช้กับรีโมทได้นะครับ รีโมทนี่ก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะไม่ใช้รีโมทก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถ control ผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ จะใช้รีโมทก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้ารีโมทก็สะดวกอีกแบบหนึ่งก็สั่งเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับตัวไฟ 5 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Dazzle RGB เหมือนกันนะครับ ตัวไฟเส้นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสำหรับ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟ 60 LED ต่อเมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันน้ำนะครับ ก็เพื่อนๆอยากจะใช้ไฟเส้นหรือใช้กับ Neon Flex ก็แล้วแต่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสาธิตกับตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเส้นที่เป็น 60 เมตร LED นะครับ ต่อเมตรนะครับ ก็อันนี้ม้วนนี้ยาว 5 เมตร ก็จะมี 300 เมตรนะครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถคุมแยกเม็ดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไอตัวนี้จะเป็นตัว 5 โวลต์นะครับ 3 พินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเสียบกับ power bank นะครับ เดี๋ยวจะใช้สายตัวนี้เสียบกับ power bank นะครับ ก็คือตัว power bank ตัวนี้นะครับ จะปล่อยไฟ 5 โวลต์ออกมานะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆจะเอาไป ใช้กับไฟเส้นหรือ Neon Flex ที่เป็น 5 โวลต์ 12 โวลต์ หรือ 24 โวลต์นะครับ ก็ต้องใช้ power supply ตามแรงดันนั้นๆนะครับ อย่างตัวเนี้ยครับ ไฟตัวนี้ใช้ 5 โวลต์ สายตัวนี้ใช้แรงดัน 5 โวลต์นะครับ ถ้าเราเสียบด้วย power supply อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ ไฟก็จะพังนะครับ ดังนั้นเลือกใช้แรงดันให้ถูกนะครับ อันนี้ 5 โวลต์นะครับ power bank ปล่อย 5 โวลต์ โอเค ก็ controller ตัวนี้นะครับ รับได้ 5 ถึง 24 โวลต์นะครับ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบตัว controller ตัวนี้กันนะครับ ก็คือผมจะใช้USB ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวแบบ 3 pin นะครับ เป็น ARGB แบบ 3 pin นะครับ เสียบนะครับ โอเค ผมเสียบไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ทีเนี้ยครับ ตัวไฟตัวเนี้ยนะครับ มันเป็น 60 LED ต่อ 1 เมตรนะครับ ไอตัวนี้ยาว 5 เมตร มันก็จะมีทั้งหมด 300 LED นะครับ ทีนี้กล่อง control นะครับ ถ้าเสียบครั้งแรกนะครับ การตั้งค่าของเขามันจะมาที่ 30 เมตรนะครับ ก็คือตอนนี้ไฟติดแค่ 30 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันเพื่อให้มันติดเต็มทั้งเส้นนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันมาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้พอดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ซึ่ง controller ตัวนี้นะครับจะต้องต่อผ่าน Wi-Fi 2.4 นะครับใช้คลื่น 2.4 นะครับ อ่ะ ทีนี้พอมันเริ่มต้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เข้าการตั้งค่านะครับ เข้ามาที่คำว่า Wi-Fi จากนั้นเราจะเจอตัวนี้นะครับ WLEDAP นะครับ กดเข้ามา รหัสตรงนี้ก็คือ WLED ตัวพิมพ์เล็กนะครับ 1 2 3 4 โอเคครับ อันนี้กำลังเชื่อมต่อนะครับ โอเค ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีดูนะครับ กับตัวไฟเส้น เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับ controller ยังไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ วิธีการอันนี้ครับ ก็คือที่จริงมันจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสะดวก เพราะมันต้องมาเข้าแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่ตลอดนะครับดังนั้นถ้าเราจะใช้กับตัวแอปพลิเคชันของเขาเราจะต้องต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ เดี๋ยวทดลอง Effect ก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ก็สามารถกระพริบตามเสียงเพลงได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวเนี้ย Dazzle RGB ตัวเนี้ยนะครับ สามารถที่จะทำกระพริบตามหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะมาสอนครั้งหลังนะครับ อันนี้ทดลองสักอัน อันนี้ผมเปิดที่ 30 เมตรอยู่นะครับ ลองกระพริบตามเสียง อันนี้เปิดโหมดกระพริบตามเสียงอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมสอนตั้งค่า Wi-Fi ก่อนดีกว่า เข้าตรงนี้นะครับ Config Wi-Fi Setup ตรงนี้นะครับ จะต้องใช้สัญญาณ 2.4 นะครับ ซึ่งจุดที่ผมจะสาธิตให้ดูมันจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะต้องลบใหม่ ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ เพื่อนๆใช้สัญญาณตั้งชื่อว่าอะไรพิมพ์ให้ถูกนะครับ ต้องพิมพ์เองนะครับ ถ้าพิมพ์ไม่ถูกนี่มันเชื่อมต่อไม่ติดนะครับ เว้นวรรคกี่เคาะมีสัญลักษณ์อะไรในชื่อ Wi-Fi เนี่ยใส่ให้หมดนะครับ ใส่ให้ตรงด้วยนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ใส่ให้ถูกนะครับ ตรงนี้ของผมมันจะตั้งแล้วก็จะมีคำว่า 2.4 ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเช็คที่คอมแป๊บหนึ่ง ใช้ว่า 2.4G จุดนะ อันนี้ของเครื่องหมายถึงว่าของใครของมันนะ มีจุดก็ใส่จุดด้วยนะ เว้นวรรคอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาให้ถูกนะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ รหัสข้างล่างจะเป็นรหัสนะครับ ขออนุญาตใส่รหัสสักครู่ครับ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับ กด Save and Connect รอไอตัว controller ตัวนี้ก็ต้องอยู่ในระยะสัญญาณ 2.4 ถึงนะครับ มันถึงจะรับสัญญาณ 2.4 ได้นะครับ โอเค แสดงว่าผมใส่ถูกแล้ว มันตัดออกจากแอปพลิเคชันตัวเมื่อกี้แล้วนะครับ มันไม่ได้ตัดออกจากแอปพลิเคชัน มันตัดออกจากหน้าจอ control เมื่อกี้แล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้ controller มันต่อแล้วนะครับ ทีนี้เราออกมาข้างนอกนะครับ ลองเข้าแอปพลิเคชันนะครับ นี่นะครับ WLED ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวนะครับ ก็คือเราก็บวก แล้วก็ให้มัน Discovery Light นะครับ ถ้ามันต่อแล้วมันจะหาสัญญาณเจอนะครับ ทีนี้พอดีมันมีตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ผมเช็คก่อนว่ามันตัวไหนนะโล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 โอเค อันนี้ผมหาเจอแล้วครับ อันนี้มันคือตัวล่างนะครับ ไอ้2ตัวบนไม่ใช่นะครับ ไอ้2ตัวบนนั้นมันของผมใช้อยู่จุดอื่นนะครับ มันหาเจอเหมือนกันนะครับ เพราะมันอยู่ในตัวในวง Wi-Fi เดียวกันนะครับ ทีนี้ตัวที่ผมเพิ่งต่อสาธิตให้ดูนี่ก็คืออันนี้นะครับ ตัวล่างกัดกดเข้าไปเลย เข้า config LED Preference นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะให้ปรับจำนวน LED ที่เราจะคุมนะครับ เมตรละ 60 มี 5 เมตรก็ 6 5 30 300 จากนั้นเราก็กด save นะครับ โอเคครับ ทีนี้มันจะติดทุกดวงแล้วนะครับ back กลับมา เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดก่อน อันนี้มันเปิดกระพริบตามเสียงเพลงอยู่นะครับ อันนี้คุมในคอมได้นะครับ มันจะสามารถคุมในคอมได้ด้วยนะครับ โหมดเยอะนะครับ โหมดจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เป็นร้อยโหมดนะครับ แล้วก็จะมีจานสีให้ผสมได้อีกนะครับ ซึ่งมันอิสระมากๆเลยครับ คืออันนี้เป็นตัวท็อปที่มีตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ลองกระพริบตามเสียงก่อนนะ โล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  อันที่มีดอกจันเนี่ยนะครับ ที่กระพริบตามเสียง ฮัลโหลโลโลโล ทีนี้ ผมเลือกโหมดกระพริบตามเสียงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเข้า Color เราก็ปรับแต่งได้เลยนะครับ มันจะมีเป็นเหมือนจานสีมาแล้วเนี่ย ไม่ซ้ำเลยนะครับ ผมจะบอกให้คือมันอิสระมากตัวเนี้ย ผมลองอันนี้ ฮัลโหลโลโล เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ฮัลโหลโลโลโล สว่างมากเลยครับ ผมลองเพิ่มความสว่างให้สุด โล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  โอ้ย สว่างครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นสี ฮัลโหลโลโล ฮัลโหลโลโล เดี๋ยว ปรับโฟกัสก่อนครับ ฮัลโหล ฮัลโหลโลโล คือตัว Dazzle RGB สามารถดันไฟได้แบบสว่างมากๆนะครับ ขนาด 5 โวลต์นี่คือถ้าปรับสุดนี้ ผมการันตีว่ามองตรงๆไม่ได้ แสบตาครับ การันตีเลยครับ สว่างจริง ลดลงมาหน่อย ผมลองเอาสีอื่น ฮัลโหลโลโลโล ฮัลโหลโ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 ล เดี๋ยวลองดูเป็น กระพริบตามเสียงก็ทำได้หลายโหมดนะครับ เดี๋ยวลองดูเป็นโหมดอื่นบ้าง อันนี้โหมดพลุนะครับ firework เห็นไหมครับ มันจะมีแบบวิ่งเป็นสีขาวก่อน แล้วก็ค่อยระเบิดออกนะครับ ลองมาเปลี่ยนสีนะครับ มันก็จะวิ่งแล้วก็ระเบิดเป็นสีเนี่ยครับ ตามที่ผมเลือกเนี่ยครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ DIY ได้ด้วย จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็เลือกเป็น default แล้วเราก็ค่อยๆปรับไปนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยครับ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก เอางี้เลยดีกว่า แล้วก็สามารถทำกระพริบตามหน้าจอคอมได้ด้วยนะครับ สามารถเอาไปแต่งคอมได้เลยนะครับไอ้ Dazzle RGB ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับความล้ำของ Dazzle RGB ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าแยกแต่ละโซนได้นะครับ ซึ่งในท้องตลาดที่มีนะครับ เวลาตั้งแยกโซนนะครับ มันจะเป็นการทำโซนแค่สี สมมุติว่าช่วงหนึ่งเอาสีนี้ อีกช่วงหนึ่งเอาสีนี้ แต่ตัวของ Dazzle RGB สามารถโซนนี้ เอา Effect นี้ โซนนี้เอา Effect นี้ มันสามารถแยก Effect แต่ละโซนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ดู Segment เมื่อกี้อันนี้มี 300 ใช่ไหมครับ ผมก็ตั้งไปก่อน สตาร์ทที่ 0แบ่งสักกี่ช่วงเดียวเอาแบ่งแค่ 2 ช่วงก็พอแล้วกันครับ เอาให้เพื่อนๆแค่เห็นภาพนะ 150 apply add segment อีกอันหนึ่งนะครับ มันก็จะเริ่มจาก 150 มาที่ 300 นะครับ กดถูกไปก่อน ทีนี้อ่ะ เราจะตั้งค่าที่ segment ที่ segment 0 ก่อน ก็มาที่ติ๊กถูก ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ Effect สมมุติเราอยากให้โซนนี้ กระพริบตามเสียง โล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  ส่วนโซนอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยน โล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  ส่วนอีกโซนหนึ่งเนี่ยที่ติดสีเขียวอยู่ตอนนี้ครับ จะ เอาอีก Effect หนึ่งก็เข้าที่ segment นะครับ เมื่อกี้เราตั้งที่ segment 1นะครับ ติ๊กถูก ติ๊กถูกอันนี้ออก ทีนี้มา Effect อันนี้เราจะให้กระพริบตามเสียงอีกแบบหนึ่งก็ได้ หรือว่า อยากจะให้ run อะไรอะเนี่ยผมลองนี้ เห็นไหมครับ จะมีโซนหนึ่ง150 เมตรที่กระพริบตามเสียงผมอยู่ ส่วนอีกอันนึงไม่ได้กระพริบตามเสียง โลโลโล โหมดพลุ เห็นไหมครับ โซนนี้ครับ จะเป็น Effect พลุอยู่ ส่วนอีกโซนหนึ่งจะกระพริบตามเสียงผมอยู่ โอเค ผมลองใช้รีโมทดู โอเค ไอตัวนี้ผมทำให้ดูประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ Dazzle RGB กับตัวไฟที่ผมเคยติดตั้งที่โต๊ะคอมนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเอาไปติด Neon Flex ของผมที่เป็นแรงดัน 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำไฟกระพริบตามหน้าจอคอมกันนะครับ มีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ นี่ ฟืบนี่ โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน นั้นอยู่ด้านขวานะครับ สีม่วง นี่ ผมต้องนั่งถ่ายไกลๆเพราะน้ำติดอยู่สูงมากๆเลย ว้า
Pain's an old friend. Dormammu! I come to bargain. Dormammu! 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 No.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out.